ใส่แว่นตาใช่ค่ะทุกคนหาแว่นตาไม่เจอ เอาไว้ไหนไม่รู้เอามาจากบ้านอยู่นะครั้งที่แล้วไม่ได้เอามา โอ้ย ไม่เห็นพุงเราพุงเราออก ทุกคนไม่ใช่พี่หน่องค่ะอันนี้เขาเอารูปพี่หน่องขึ้นเฉยๆค่ะมันไม่ใช่ TikTok พี่หน่องนะคะ มาสักพักแล้วนะครับ โอ้ย เละตุ้มเป๊ะไหนบอกว่าแข็ง ดูดิ โอ้ย เมื่อย ซื้อก็แพงนะทุกคน ก็บอกเขาว่า พี่หนูขอกรอบนอกนุ่มในเขาบอกอันนี้เลยครับอันนี้เลยซ่าน พอเอามาแล้วเละปานยัง เอ้ย มือเลอะไปหมดแล้ว แล่แบบเลอะเทอะมากเลยอะกินอะ มันเละอะ อุตส่าห์ซื้อมาตั้งแพง อยากให้โอ้ พี่นาไม่ได้อยู่ยโสค่ะพี่นากลับมากรุงเทพแล้วตอนแรกเขานัดซ้อมวันนี้ไงคะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอ้าอีหยังนี่มือนี้บอกไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วดิบันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วอะ ตอนนี้อยู่โคราชค่ะทุกคน โคราชไม่ใช่กรุงเทพใช่ใช่โคราชโคราช อยู่โคราช เขานัดซ้อมวันนี้ไงคะก็เลยแบบมา กลัวแบบพอมากลัวอยู่บ้านแล้วเขาแบบ วันนี้ซ้อมจ้า อะไรอย่างเงี้ย ไม่ทุกคนวันนี้ตื่นมาเบอร์ตั้งแต่เช้าแล้วจะพิมพ์ Happy Birthday แม่ใช่ไหม <laughs> Happy Day Bird โอ๊ย <laughs> Happy Day Bird เฉยเลย อันจริงอ่ะคืออยู่โคราชอันผิดอ่ะคืออยู่กรุงเทพ อย่าว่ากันอย่าว่ากัน <laughs> อย่าว่ากันนะคะ ลืมตาจะไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ตามันจะลืมไม่ขึ้นแล้วอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาโม้ใหม่นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครจะเป็นตัวแทน ถ้าใครอยากเป็นตัวแทน ทักไปถามได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อทักไปถามได้ใน LINE นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support เรานะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ